Just giving one, but you're telling everyone you meet.
Just giving one.
You always talking about it.
Just giving one.
I guess doing good thing is a habit.
Just giving one.
Everybody has known what you did, just giving one, but you're telling everyone you meet, just giving one. You always talking about it, just giving one. I guess doing good thing is their habit, just giving one. Everybody has known what you did, just giving one, but you telling everyone you meet, just giving one. You always talking about it, just giving one. I guess doing good thing is their habit, just giving one.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเมนูซะดะครับ รายการอาหารดีๆกับช่วงเวลาดีๆที่เหมาะสำหรับทุกคนในครอบครัวนะครับ พบกับเราสองคนเป็นประจำนะครับ ผมอิมรอนฮานาฟีและเชฟอาริฟรักเกียรตินะครับ
ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
เปิดช่อง yateemtv มาเจอเราสองคนในช่วงนี้ก็จะเป็นที่ทราบกันดีว่า
ครับ
จะมาถึงช่วงเวลาแห่งการเพลิดเพลินแห่งความสนุกในการเข้าครัวปรุงอาหารแล้วนะครับ และก็เชื่อว่าท่านผู้ชมหลายๆท่านก็คงจะมีความสุขกับการได้นั่งชมรายการ แล้วก็ได้นำเมนูดีๆจากรายการเมนูซะดะของเรานั้นได้ไปทำอาหารให้กับคนที่ท่านรักคนที่ท่านชื่นชอบได้รับประทานกันนะครับแล้วก็หลายๆเมนู
ครับ
เราก็จะมีผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนไปนะครับ จะเป็นของคาวของหวานหลากหลายครบเลยไหมครับเชฟริฟ
ใช่ครับ
ครบเลยนะ
ครบครับ
ครับผมอย่างเมนูในวันนี้ก็จะเป็นถึงคิวของเมนูขนมนะครับ
ครับ
ขนมที่ว่านี่ก็เป็นน่าจะเป็นขนมไทยนะครับ
เป็นขนมไทยโบราณนะครับ
โบราณน่าจะโบราณมากด้วยครับเชฟ <laughs> เพราะชื่อที่ผมอ่านสคริปต์ที่เชฟนำมาให้ดูวันนี้ บอกตามตรงว่าผมเพิ่งจะเคยได้ยินครั้งแรกจากเชฟอริฟ
อาจจะเคยกินนะแต่ว่าไม่รู้จักชื่อ
อ๋อเลยครับอ๋อเขามีสองชื่อใช่ไหม
ใช่ อืม ไม่มี
ไม่มี
ครับ
อ๋อแต่อาจจะด้วยด้วยกับความคุ้นเคยนะ
ที่ไม่ไม่รู้ก็ได้ ใครใช่ใช่
อาจจะด้วยกับความคุ้นเคยบางครั้งเราไปซื้อขนมแล้วก็เอาอันเนี้ย
ใช่
ยี่สิบเอาอันเนี้ยสามสิบแต่ชื่อจริงๆไม่รู้เอาละครับเชฟบอกชื่อให้กับท่านผู้ชมได้ทราบนะครับว่าเมนูในวันนี้ที่เราจะทำนั้นมีชื่อว่าอะไรครับ
ครับ ขนมสำบันนีครับ
ขนมสำบันนี
ครับ
ผมพูดถูกนะสำบันนีนะครับ
ครับ ครับ
ไม่ไม่ทราบว่าท่านผู้ชมจะรู้จักหรือจะคุ้นๆบ้างหรือเปล่านะครับ <laughs> แต่เชื่อว่าถ้าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่น่าจะคุ้นกันครับหรือว่าคนที่ชอบทำอาหารก็น่าจะรู้จักกันดีนะครับแต่ผมตอนนี้ผมก็ยังนึกหน้านึกตาไม่ออกเลยนะครับ
ครับ ครับ
<laughs> เชฟรีบอกต้องติดตามนะครับเชฟเอาละครับในช่วงของเปิดครัวซะดะเราจะมารู้ถึงขั้นตอนและก็ส่วนผสมกรรมวิธีการทำในเมนูในวันนี้นะครับแต่ช่วงนี้ไปพบกับช่วงกินเป็นลืมป่วยกันครับ
ครับ
Just giving one, but you're telling everyone you meet.
ช่วง กินเป็นลืมป่วย
The blue sky is blue like blue bubble gum, but it prays to Allah, it prays to Allah, and like the flavor of the blue sky and the bubble gum won't last. We've got to thank Allah before our chances go.
บัวถือเป็นราชินีแห่งไม้น้ำ โดยมีดอกที่มีความสวยงาม และส่วนต่างๆของบัว ก็ยังสามารถนำมาประกอบอาหารได้ ถือเป็นของที่มีประโยชน์ที่ช่วยบำรุงร่างกายได้ดีทีเดียวค่ะ
When I'm a grown up, I won't wanna be one. Now if I
ส่วนต่างๆของบัวที่มักจะนิยมนำมาปรุงอาหาร คือส่วนของสายบัว และส่วนของไหลบัว โดยสายบัวนั้นคือก้านของดอกบัวสาย เวลานำมารับประทานต้องลอกเปลือกนอกออกก่อน โดยสีของสายบัวจะออกสีน้ำตาล นิยมนำมาแกงต้มกะทิ กินสดๆ หรือลวกจิ้มน้ำพริกค่ะ
Praise to Allah and like the
ส่วนไหลบัวหรือหลดบัวนั้นเป็นหน่อของบัว หรือส่วนที่งอกขึ้นมาและจะเจริญเป็นลำต้นใหม่ต่อไป สีของไหลบัวจะเป็นสีขาว ไหลบัวที่นิยมมารับประทานนั้นเป็นบัวหลวง ซึ่งจะมีความกรอบกว่าสายบัว นิยมนำมาทำแกงส้ม หรือผัดน้ำมันกับเนื้อสัตว์ต่างๆ
The Prophet, I really love my promise.
สำหรับคุณประโยชน์ของสายบัวและไหลบัวก็แตกต่างกันค่ะ ส่วนสายบัวจะช่วยลดอาการเกร็งของลำไส้และกระเพาะอาหารได้ และยังช่วยลดความเครียดทางสมอง บรรเทาอาการท้องผูก ขับปัสสาวะ ดับพิษร้อนในกาย
For our chances go
ส่วนสรรพคุณของส่วนไหลบัวนั้น จัดเป็นยารสเย็นจืด ช่วยในการแก้อ่อนเพลีย และบำรุงหัวใจ โดยไหลบัวจะมีเส้นใยอาหารมาก จึงช่วยแก้โรคท้องผูกได้ดีมากเลยค่ะ
Yard and we can play and we can pray along with the blue sky. The blue sky is blue like blue bubble gum, but it prays to Allah.
ช่วง
Just giving one, but you're telling everyone you meet.
เปิดครัวซะดะฮ์ สนับสนุนโดย
You always talking about it.
ผลิตภัณฑ์ผงปรุงรสไก่ไทยเชฟ ผัด
I guess doing good thing it's a habit.
ทอด หมัก ยำ ไทยเชฟ คู่ ครัวคู่
Everybody has done what you did.
คุณ ร้านอาหารบ้านปี้เฮือนน้อง ขันโตกมุสลิมเชียงใหม่ สำรองที่นั่ง ศูนย์แปดหนึ่ง ห้าเก้าห้า แปดแปดหนึ่งศูนย์
ฟาริดาช็อปเครื่องเทศ และฟาริดาช็อป ฮะบะตุสเซาดะฮ์ น้ำมันสกัดแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่วงเปิดครัวซะดะนะครับ เป็นช่วงที่ใครๆหลายๆท่านรวมถึงผมนะครับ ก็อยากจะรู้ถึงขั้นตอนกรรมวิธีการทำแล้วนะครับ
ครับ
นั่งตั้งหน้าตั้งตารอคอยกันเลยทีเดียวนะครับ มาถึงที่เห็นตั้งอยู่ข้างหน้านี่มีไม่กี่อย่างเองนะครับเชฟ
ครับ
สามารถทำได้หนึ่งเมนู
หนึ่งเมนู
หนึ่งขนมนะครับเอาละครับ
ครับ
วันนี้เป็นเมนูอะไรนะครับเชฟ
ขนมสำปันนีครับ
ขนมสำปันนีนะครับ วัตถุดิบมีไม่มากเลยนะครับเดี๋ยวให้เชฟแนะนำนะครับว่าประกอบไปด้วยอะไรบ้างครับ
ครับ ครับก็มีแป้งมัน
แป้งมันนะฮะ
ครับ
ครับผม
น้ำกะทินะครับเทียนอบน้ำตาลทรายแล้วก็สีผสมอาหารตามต้องการนะครับ
แค่นี้เองนะครับ
ครับ
ครับผมและนี่ก็คือเครื่องปรุงและส่วนผสมที่จะทำออกมาได้เป็นขนมสำปันนีขนมหวานของไทยๆนะครับ
ครับ
There was merriment and joy A smile on the face of every girl and boy. The streets of Yathrib welcomed in the prophets of Allah.
เอาเลยครับเชฟขั้นตอนแรกเราจะยังไงก่อนดีครับ
ในขั้นตอนแรกนะครับเราก็จะเอาน้ำกะทิกับน้ำตาลทรายไปเคี่ยว
ไปเคี่ยวนะฮะ
นะครับให้เหนียวเลยนะครับแล้วก็พักเอาไว้ให้เย็นซึ่งเราก็ทำไว้แล้วก่อนหน้านั้นนะครับ
ใช้ อืม ระหว่างที่เคี่ยวใช้เป็นไฟอะไรครับเชฟหรือว่า
ไฟอ่อนนะครับ
ไฟอ่อนนะครับหรือ
ก็เคี่ยวให้เหนียวนะครับ
ต้องต้องคนไหม
ต้องคนครับ
คนตลอดเลยนะฮะอืมเราจะได้ออกมาประมาณไหนครับ
ใช่ครับ ประมาณนี้นะครับเราก็
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวยกนะครับก็ได้จะน่าจะประมาณนี้นะครับ
ครับ
แต่สีเขาก็จะ ไม่ไม่ขาวเหมือนน้ำกะทิสดนะฮะ
เพราะว่าเราใส่น้ำตาลไปครับ
อ๋อครับครับโอเคแล้วก็ถามอีกหน่อยนะครับเชฟว่าปริมาณที่เชฟใช้เนี่ยกะทิประมาณเท่าไหร่น้ำตาลประมาณเท่าไหร่ฮะ
ครับ น้ำกะทิ ครับน้ำกะทิก็หกร้อยมิลลิลิตรนะครับน้ำตาลทรายก็ห้าร้อยมิลลิกรัมนะครับ
หกร้อย อ๋อครับต่างกันแค่ร้อยหนึ่ง
คนละคนละคนละอย่างกันนะครับหกร้อยมิลลิลิตรมันจะเป็นในส่วนของเครื่องตวงของเหลวนะครับแล้วก็น้ำตาลทรายจะใช้ในส่วนของเครื่องตวงของแห้งครับ
อ๋อ อ๋อครับผม อ๋อครับผมโอ้ถ้าบอกอย่างนี้ท่านผู้ชมทางบ้านอาจจะงงกันนะผมยังงงเลยนะครับเชฟ
ครับ
<laughs> เชฟมาบอกเป็นเป็นสูตรมาเป็นตำรานะครับถ้าถ้าลองกะปริมาณได้ไหมครับเชฟ
ครับ ก็ ก็ประมาณสองถ้วยตวงอะครับ
สองถ้วยตวงนะครับคือน้ำกะทิ
ครับ ครับ
แล้วก็น้ำตาลประมาณ
ครับน้ำกะทิก็ประมาณเอ่อสองถ้วยตวงนะครับแล้วก็น้ำตาลทรายประมาณสองถ้วยตวงเหมือนกัน
ครับผม อ๋อเท่าๆกันประมาณนั้นครับได้ออกมาเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็ยังไงต่อครับเชฟ
ครับครับ ครับและ แล้วก็แป้งนะครับ เราต้องเอาไปคั่วก่อน
แป้ง อ๋อแป้งคั่วคั่วแป้งคั่วแป้งนี่ยังไงครับเชฟ
ครับ ครับเอาแป้งนะครับไปใส่ใส่ในภาชนะแล้วก็เอาไปตั้งบนไฟนะครับแล้วก็
ใส่ในกระทะเลย
ใช่จะใส่ในกระทะหรือว่าใส่หม้อก็ได้แล้วแต่ความถนัดเลยนะครับแล้วก็คั่วไป
อืม เอาแป้งผงๆใส่ไปเลยนะฮะ
ใช่ครับเพราะว่าจะให้ไล่ความชื้นออกจากแป้งด้วยนะครับแล้วก็ให้แป้งสุกด้วยส่วนหนึ่งนะครับ
อ๋อ แต่เขายังก็ยังเป็นสีขาวเหมือนเดิม
ก็เป็นเหมือนเดิมนะครับเราก็พักเอาไว้ให้เย็นนะครับ
ระหว่างที่คั่วแล้วก็ต้องคนตลอดใช่ไหมครับเชฟ
ใช่ครับเดี๋ยวส่วนที่มันโดนไฟเต็มๆก็จะไหม้ก่อนถ้าไม่คนนะครับ
อ๋อ อ๋อฉะนั้นต้องต้องคนตลอดก็จะได้มาประมาณนี้นะฮะ
ใช่ครับ
เอาเลยครับเชฟมาถึงขั้นตอนต่อไปครับเราได้น้ำน้ำกะทิมาแล้วนะฮะ
นะครับเดี๋ยวเปลี่ยน ใช่ครับแล้วก็เปลี่ยน คือหลังจากที่เราทำน้ำกะทิได้ที่แล้วเราก็ พักเอาไว้ให้น้ำกะทิเย็นนะครับ
ครับผม
แล้วก็ผสมสีตามต้อง
ให้เขาเย็นเลยใช่ไหมครับ
เย็นเลยครับ
อ๋อโอเค
เราก็ผสมสีตามต้องการนะครับจะเอาสีอะไรก็ได้สีเหลืองก็ได้สีแดงก็ได้แต่ว่าวันนี้จะเลือกเป็นสีเขียวนะครับ
เป็นสีเขียวนะครับ
ครับ
เหยาะไปเล็กน้อยนะครับ
ครับ
น้ำกะทิเราก็ต้มไว้ก่อนแล้วนะครับแล้วก็ทิ้งไว้จนเย็นแล้วนะฮะ
ใช่ครับหรือว่าใครใครจะใช้เป็นหลายสีก็ได้นะ
อ๋อก็คือทำหลายหม้อหน่อยอ่าฮะ
คือแบ่ง ครับ
นี่สีก็จะออกมาเป็น คล้ายๆสีใบเตยนะ
ใช่ครับสีเขียวอ่อนๆนะครับ
อืม ถ้าเราจะเอาเป็นแบบสีธรรมชาติเป็นของใบเตยจริงๆมาเลยได้ไหมเชฟหรือว่าขนมเขาจะเปลี่ยนรสเปลี่ยนกลิ่นไหม
ถ้าเอาน้ำใบเตยนะครับก็ลดในส่วนที่เป็นของ น้ำกะทิลงหรือว่าหรือไม่ก็เพิ่มเพิ่มแป้งขึ้นมานะครับ
อ๋อใช่ใช่ใช่ อืมครับเพราะนี่คือเราน้ำ
เพราะว่าจะได้น้ำเพิ่มขึ้นมาอีกจาก
เพราะนี่เราเราใช้เป็นน้ำกะทิเพียวๆเลยนะครับผมอ๋อโอเค
กะทิครับ และหลังจากนั้นก็ใส่แป้งลงไปนะครับ
ใส่แป้งที่เราคั่วไว้แล้วนะฮะ
ใช่ครับคนนะครับ
สาเหตุที่เราคั่วแป้งนี่ นอกจากไล่ความชื้นนี่ ใช่ที่เขาบอกว่าจะทำให้แป้งสุกด้วยใช่ไหมครับเชฟ
ใช่ครับ
อืม
อันนี้คนไปให้ละลายเลยนะครับแล้วเดี๋ยวเราก็
ให้ละลายไหมครับ
เพราะว่าพอคนจนละลายได้ที่แล้วเราก็มาขึ้นไฟอีกทีนะครับ
อืมครับปริมาณแป้งเท่าไหร่นะครับเชฟบอกอีกทีนึงนะฮะ
แป้งนะครับสามถ้วยตวง
ประมาณสามถ้วยตวงนะครับกะทิสองน้ำตาลสองแป้งสาม
ครับ ครับ
มีไม่กี่อย่างนะครับเนี่ยน้อยมากเลย
ใช่ครับมีเท่านี้เอง แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราใช้กะทิที่เป็นแบบว่า อบควันเทียนมาเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ไม่ต้องมาอบควันเทียนทีหลังอีก
อ๋อไม่ต้องเสียเวลาอบควันเทียนแล้วนะฮะ
นะครับเพราะว่าเขาก็จะมีกลิ่นมาให้พร้อมอยู่แล้ว
อืม
นะครับ
ตอนนี้เชฟเตรียมมามาด้วย
ใช่ครับเพราะว่ากะทินี้เป็น
กะทิธรรมดานะฮะ
ใช่ไม่มีไม่ได้อบควันเทียนมาก่อนหน้านะครับ
โอเคครับ ใส่เข้ามาเลยครับ ขณะที่ใส่แป้งก็ทยอยใส่ครับเชฟ
ใช่ครับ
คนไปด้วยนะครับ
เพราะว่าถ้าเกิดใส่ทีเดียวหมดมันจะคนนานหน่อย
นี่เราก็ใส่ไปเรื่อยๆจนหมดเลยใช่ใช่ไหมครับเชฟ
ใช่ครับ
แล้วก็คนให้เข้าที่
ครับแล้วเดี๋ยวก็ตั้งไฟ
ครับผม อ๋อแต่ตอน
กวนอีกที
ตอนขณะที่เราใส่แป้งไฟก็ยังไม่ต้องติดนะฮะ
ยังครับต้องคนแป้งให้เข้ากันกับน้ำกะทิก่อนนะครับ
อ๋อครับ อ๋อโอเคครับ
อันนี้ก็
ผมก็คนให้
หมดละใส่หมดเลยนะครับ
โอเค เอาละครับเชฟอันนี้ดูเหมือนจะเข้ากันได้ดีแล้วนะครับ
ครับ
เปิดไฟได้เลยไหม
เดี๋ยว เดี๋ยวเปลี่ยนจากตะกร้อเป็นพาย
อ๋อโอเค ครับทำไมต้องเปลี่ยนนะครับเชฟ
เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องกวนนะครับอันนี้จะกวนไม่ถนัดเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะต้องเป็นก้อน
อ๋อกวนนะฮะ
จับตัวเป็นก้อน
อ๋ออ๋อจากเป็นน้ำนี่เวลากวนเขาจะกลายเป็นก้อน
ครับ
อ๋อเลยครับนี่ต้องคนตลอดกวนตลอดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับ
เปิดไฟเลยนะครับ
ครับ
ใช้เป็นไฟยังไงดีครับเชฟ
ไฟอ่อนๆนะครับ
ไฟอ่อนๆนะครับ
ก็กวนไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าเขาจะ งวดแล้วก็จับตัวเป็นก้อนอีกทีนะครับ
นานไหมครับเชฟหรือว่าแป๊บเดียว
ก็
น่าจะแป๊บเดียวนะขนมไทย
ก็สักพักหนึ่งครับ ประมาณห้านาทีเจ็ดนาทีครับ
ช่วงแรกที่กวนเขายังเป็นน้ำอยู่แต่พอช่วงใกล้ๆจะไวมากเลยนะครับเชฟเหมือนที่เรากวนมาหลายเมนูแล้วนะฮะ
ใช่ครับ หลังจากที่เรากวนได้ที่เราก็จะพักเอาไว้สักแป๊บนึง
อ๋อครับ
นะครับแล้วเราก็มีเป็นเพราะว่าขนมสำบันนีเขาจะใส่พิมพ์
เหรอฮะ
ครับ
อืม
ใส่พิมพ์นะครับอัดไปแล้วที่พิมพ์เขาก็จะเป็นรูป
เป็นลวดลวดลายต่างๆอ๋อนี่เป็นพิมพ์ของเขาเลยนะฮะ
ต่างๆ ครับ ใช่ครับ
อืม
แต่ว่าสมัยก่อนจะเป็นพิมพ์ไม้
เป็นพิมพ์แบบไม้นะฮะอ๋อ
ครับ
เอาละครับเดี๋ยวช่วงนี้ผมก็จะกวนให้เชฟนะฮะ
ครับ
แล้วถ้าจะหาซื้อพิมพ์อย่างเงี้ยครับเชฟหาซื้อได้ที่ไหนครับ
ก็ที่ร้านเบเกอรี่นะครับมี
มีแพงไหมเนี่ย
ก็ไม่แพงครับสี่
ไม่เท่าไหร่นะฮะ
สี่สิบห้าสิบบาท
อ๋อได้ ครั้งหนึ่งนี้ได้สี่
สี่แบบ
สี่แบบเลย
ครับ
หรือถ้าเราไม่มีพิมพ์ใช้เป็นอย่างอื่นได้ไหมครับเชฟ ถ้าเป็นอย่างอย่างสมมติเป็นถ้วยขนมที่ถ้วยเล็กๆนะ
ก็
ใช้ได้ไหม
ก็ได้นะครับแต่ว่าเขาจะจะไม่มีลวดลายพวกนี้
ก็ใส่ได้นะ ไม่มีลวดลายนะฮะ
ครับ
โอ้ยนี่ครับเชฟแป๊บเดียวเองนะไม่ไม่ถึงห้านาทีเลยนะครับเชฟ
ครับ ครับ
มันก็เริ่ม ข้างข้างล่างนี่จะเริ่ม
ครับพอเขาเริ่มร้อนก็จะเริ่มแล้วครับ
นั่งงวดแล้วนะ เริ่มเหนียวแล้วนะฮะ อย่างที่เชฟบอกครับต้องพยายามกวน ตลอดนะฮะห้ามหยุดถ้าหยุดนี่เขาไหม้ได้ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อ เอาละครับหลังจากเราออกแรงกันไปสักระยะนึงนะครับก็จะได้มาประมาณนี้ใช่ไหมครับเชฟอย่างนี้ถือว่าใช้ได้ยังครับ
ครับ ครับแล้วเดี๋ยวเราก็ พักเอาไว้ให้เย็นนะครับ
พักพักไว้ให้เย็นนะครับ โอเคเอาละครับตอนนี้ แป้งของเราก็เริ่ม
นี่นะครับก็
เย็นตัวแล้วนะครับก็ลักษณะประมาณนี้นะครับเชฟอลิฟกำลังสนุกสนานกับการปั้นแป้งนะครับ
เย็นตัวลงแล้ว ใช่ครับ ครับเราก็มีพิมพ์เราก็เด็ดออกมาพอดี
แล้วก็ยังไงต่อครับเชฟ อ่าฮะแล้วก็
กับพิมพ์นะครับก็ยัดใส่เข้าไปในพิมพ์
ก็กดเข้าไปเลยใช่ไหมครับเขาจะได้มีลายออกมานะฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับแล้วเราก็
แล้วเวลาเอาออกอย่าออกไงเชฟอ๋อเคาะมาเลยอ๋อเป็นออกมาเป็นตัวอย่างนี้เลยนะฮะ
เคาะออกมานะครับ ใช่ครับเราก็จะได้เป็นรูปนี้ครับ เลือกลายไหนเราก็ใส่เข้าไปนะครับเป็นรูป
อืม
อันนี้ก็จะมีรูปหัวใจด้วย
อ๋อชอบลายไหนก็เลือกได้เลยนะฮะ อืม
ครับ
นี่มันจะคล้ายๆขนมกับ ที่เขาทำในงานแต่งงานอะไรอะไรหรือเปล่าเชฟ
ก็คล้ายๆนะครับก็คือเป็นขนมในงานแต่งงานด้วยได้
อ๋อ
ครับเนี่ยครับก็จะ
หรือบางที่ที่ไม่รู้ใช่ขนมอันเดียวกันหรือเปล่าที่เขาจะมีเป็นคล้ายๆทองสีทองข้างบนอันเดียวกันเลยใช่ไหมครับ
ใช่อันเดียวกัน ครับ
อ๋อครับ
ครับ
แต่ขนมนั่นไงรู้สึกเขาจะแข็งแข็งแข็งใช่ไหมครับเชฟ
เอ่อใช่ครับอันนี้ก็จะแข็งเหมือนกันเดี๋ยวพอเขาเย็นตัวลงนิดนึงก็จะแข็ง
อ๋อเวลาถ้าถ้าเขา
ครับพอถ้าเกิดร้อนอยู่
เย็นตัวลงเขาก็จะแข็งวันนี้นะฮะ
ครับ ใช่ครับ
อืม พอเห็นเอามาเป็นรูปลักษณะแบบนี้ เริ่มคุ้นละอย่างที่เชฟบอกนะครับอาจจะเคยทานอาจจะเคยกินกันแต่ไม่รู้จักชื่ออืมแต่เดี๋ยวต้องพิสูจน์ตอนช่วงท้ายในช่วงของสดาชวนชิมครับเชฟว่าชิมแล้วรสชาติจะใช่เหมือนกับที่ผมได้เคยได้ลองทานหรือเปล่านะฮะ
เริ่มคุ้นแล้ว ครับ ใช่ครับ ครับ ครับ
ไหนเชฟผมจะขอลองสัก ปั้นสักอันนึงได้ไหม
ได้ครับ
ผมเอารูปเลยดีเอ่ย ขอเป็นเป็นเป็นรูปหัวใจแล้วกันนะ
I sometimes lie awake at night and wonder at the stars so bright. I dream about my future too, and the things that I will do. Soon the world will count on me. I'm the future, they agree. People depend on me somehow, for small and timid I am now.
Whoa. So you and I, my dearest friend, must stand together till the end. For we are one by Allah's grace. No matter what our color or race, we must prepare ourselves today while we journey on life's way. So much there is to learn and see, for true believers we must be.
สวยงามเลยครับเชฟ
ครับแล้วเดี๋ยวตอนนี้เราก็เอาเรียงใส่ภาชนะนะครับแล้วก็เอาไปอบควันเทียนนะครับ
อ๋อครับ ใส่ไปเลยนะฮะ
ครับ
เอาละครับ ทีนี้ก็อบควันเทียนได้เลย
ใช่ครับ
ครับผมถ้าเราใช้เป็นกะทิที่อบควันเทียนมาแล้วจำเป็นต้องอบไหมครับ
ไม่ต้องอบแล้ว ไม่ต้องแล้วครับใช่
ไม่ต้องเลยนะครับก็คือเสร็จสิ้นแล้วก็รอให้เขาแข็งตัวกันนิดนึงก็สามารถรับประทานได้เลย
ครับ ใช่ครับ
ผมเดี๋ยวเราก็อบควันเทียนกันนะครับครับทีนี้เราก็จัดลงในภาชนะที่จะใช้สำหรับอบควันเทียนนะครับ
ใช่ครับ
สำหรับท่านผู้ชมที่ใช้กะทิที่เป็นอบควันเทียนไว้แล้วเชฟ
ครับ
จำเป็นจะต้องมาอบควันเทียนตอนหลังไหม
ไม่ต้องแล้วครับ
ไม่ต้องคือทานได้เลยครับผมอ่าโอเคงั้นเราก็
ใช่
เตรียมจุดควันเทียนนะฮะ บิสมิลลาห์ เอาละครับขั้นตอนการจุดควันเทียนก็
ดับไฟครับ
ดับไฟนะครับ
ใช่
แบบนี้ครับแล้วก็
ครับ
ให้เขามีควันนะครับแล้วก็ ปิดไว้เลยนะฮะ
ครับก็ปิดไว้นะครับ
ใช้เวลาในการอบควันเทียนนี่นานไหมครับเชฟ
ครึ่งชั่วโมงนะครับ
ประมาณครึ่งชั่วโมงครับหรือถ้าอยากจะให้หอมซึมลึกข้างในก็ทิ้งไว้ข้ามคืนก็ได้
ครับแล้วเดี๋ยวกลับมาดู ขึ้นครับ
ครับผมเอาละครับทีนี้เราก็รอคอยชม ขนมที่เราอบควันเทียนนะครับน่าจะได้ที่แล้วนะครับเชฟเอาเลยครับเชฟเปิดเลยครับ
ครับ ได้แล้วครับ
มีควัน กลิ่นหอมนะฮะ
ครับ
ครับผม
แล้วก็เอา
ทีนี้ก็เตรียมพร้อมในการจัดจานพร้อมเสิร์ฟเลยนะครับ
ใช่ครับ วันนี้ก็ จะเป็นจานขาวนะครับ
จานขาวนะครับ แต่กลิ่นของควันเทียนนี่หอมมาเลยนะครับเชฟ
ครับ
จากเป็นขนม ธรรมดาเมื่อกี้พอมีกลิ่นเข้ามา ทำให้น่ารับประทานยิ่งขึ้นนะฮะ
ใช่ครับ
เชฟจะตกแต่งเป็นรูปแบบไหนครับเนี่ย นี่เขาจะเริ่มแข็งตัวแล้วนะฮะจะเริ่มได้ยินเสียงก๊อกก๊อกก๊อกเลยนะกระทบจาน
ใช่ครับ ครับก็มี
นี่คือ
ดอกไม้นะครับ
อืมเอาไว้ตกแต่งนะฮะ
ใช่ครับ
นี่ อันนี้เป็นดอกจริงนะฮะ
ครับ เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วนะครับ
ครับ
อีกหนึ่งเมนูขนมไทยที่น่าสนใจนะครับกับเมนูที่มีชื่อว่า ขนม
สัมปนีครับ
ขนมสัมปันนีนะครับเชื่อว่าหลายๆท่านก็คงจะเคยลองทานนะครับแต่ยังไม่รู้จักชื่อวันนี้เรามานำเสนอในรายการเมนูซะดะของเราให้เป็นที่รู้จักนะครับเอาละครับในช่วงของซะดะชวนชิมเราจะมาลองชิมเมนูนี้กันครับ
ครับ
Muharram, Safar, Rabi'ul Awwal, Rabi'ul Thani, these are the months in Islam. Jumada al-Ula, Jumada al-Ukhra, Rajab and Shaban. Ramadan, Ramadan, Ramadan and Shawwal, Dhul Qa'dah and Dhul Hijjah. These are the months in Islam. Muharram, Safar, Rabi'ul Awwal, Rabi'ul Thani, these are the months in Islam. Jumada al-Ula, Jumada al-Ukhra, Rajab and Shaban. Ramadan, Ramadan, Ramadan.
ช่วงสะดะ
Just giving one, but you telling everyone
ชวนชิม สนับสนุนโดย ร้านอาหารฮาลาลคิทเช่น
always about.
หนองจอก
I doing good thing it's a
น้ำดื่ม ศรัทธา น้ำสะอาดจากศรัทธาชน
Everybody has
ซีนอ บรรเทาอาการนอนกรน
but you telling
งานแสดงมหกรรมสินค้าและอาหารนานาชาติ ไทเฟค เวิลด์ออฟฟู้ดเอเชีย สองพันสิบสาม ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ณ อิมแพ็ค เมืองทองธานี
กลับเข้ามาสู่ช่วงสะดะชวนชิมนะครับกับเมนูในวันนี้เรียกได้ว่าเป็นเมนูขนมไทยซึ่งหลายๆคนน่าจะเคยได้ลองทานนะครับแต่ไม่รู้จักชื่ออย่างที่เราบอกมาอย่างช่วงต้นรายการนะครับ
ใช่ครับ ครับ
ขอทราบชื่ออีกสักครั้งนึงครับเชฟอริฟ
ขนมสัมปนีครับ
ขนมสัมปันนีนะครับเป็นขนมไทยซึ่งวัตถุดิบส่วนผสมนั้นมีไม่กี่อย่างเลยนะครับเชฟแล้วก็วิธีทำก็ไม่ได้ยากอะไรเลยนะครับง่ายๆนะครับแล้วก็ทำออกมาหน้าตาสวยงามน่ารับประทานเลยทีเดียวนะครับ
ครับ ใช่ครับ ใช่ง่ายมากๆครับ
ทีนี้ก็มาถึงขั้นตอนการชิมรสชาติกันแล้วนะครับมาพิสูจน์ว่าตั้งแต่เราทำมานี้รสชาติจะออกมาเป็นอย่างไรนะครับ
ครับ ครับ
งั้นผมขออนุญาตเลยนะครับวันนี้
เชิญเดี๋ยวให้ปลาเลยครับยก
เอาให้ให้ปลาเลยนะฮะผมขอเป็นหัวใจนี้ได้มา
<laughs>
นี้เชฟแต่งมาแบบน่ารักมากเลยนะครับเชฟเป็นแบบน้อยๆแต่พองามนะครับ
ครับ ครับ
เอาละครับ ผมขออนุญาต
กินโปรตีนนะครับ
เป็นปลาด้วยกันนะครับเชฟ ลองชิมนะครับบิสมิลลาห์
เป็นไงครับ
อืม ใช่เลยเชฟ เคยทานแล้ว
ครับ
อืม
แต่ว่าไม่รู้จักชื่อ
ใช่ไม่ไม่รู้จักชื่อเคยซื้อมาก็ไม่ไม่ได้ทันถามเขานะครับ
ครับ
แต่เคยลองชิมแล้วรสชาติอร่อยนะครับเชิญเชฟครับ
ครับ
เป็นไงครับ รสชาติเขาจะหวานนะครับ ข้างนอกนี่จะกรอบจะแข็งแต่จะไม่ถึงกับกรอบนะครับแต่ข้างในก็จะนิ่ม
ใช่ ครับ ร่วนๆครับ
ร่วนๆเข้ามาหน่อยแล้วก็รสชาติผมว่าจะ เหมือนหรือว่าคล้ายกับนั่นเลยนะครับเชฟ คล้ายๆกับกลีบลำดวน
อ่าครับ
อ่าคล้ายๆกันนะฮะ แล้วก็รสชาติจะ หวานนะครับ อีกหนึ่งเมนูขนมไทยนะครับ ที่ทำได้ไม่ยากเลยนะครับ
ครับ
ความสวยงามก็อยู่ตรงตัวพิมพ์ แล้วแต่ว่าเราจะมีลายเป็นแบบไหนนะครับ
ใช่ครับ
ก็ได้เลยนะครับ อย่างเชฟบอกตัวพิมพ์ตัวนี้ก็ไม่กี่ตังค์เองนะครับ
ครับ
สามารถที่จะทำเลี้ยงในโอกาสพิเศษได้เลยนะครับ
ใช่ครับ
ทำมาได้จำนวนเยอะๆเลยนะครับ
ครับ
เอาละครับ ก็สามารถลองหยิบนำไปทำกันดูได้นะครับ กับเมนูสำบันนีเมนูไทยๆของเรานะครับ
ครับ
ถ้าทำแล้วก็อย่างเช่นเคยครับ ร่วมสนุกกับทางรายการเรานะครับ ส่งเป็นภาพถ่ายเข้ามา ไม่ว่าจะโพสต์ทางหน้าแฟนเพจเมนูซะดะ หรือว่าจะยังไม่อยากเปิดเผยตัว
ครับ
จะส่งมาทางข้อความก็ได้นะครับ
ครับ
เรารับทุกช่องทางนะครับ แล้วก็สำหรับผู้ที่ส่งเข้ามาร่วมสนุกกับทางรายการยังไงดีครับเชฟ
ใช่ครับ ครับเราก็มีของรางวัลให้ด้วยนะครับจากร้านฟาริดาช็อปเป็นฮิญาบสำหรับมุสลิมนะครับส่งไปให้ถึงที่เลยครับ
ครับผมก็ ส่งกันเข้ามาเยอะๆนะครับ
ครับ
หรือใครที่อยากจะเข้ามาพูดคุยสอบถามสูตรเมนูอาหารต่างๆนะครับ ก็สามารถเขียนเข้ามาได้ที่แฟนเพจเมนูซะดะนะครับ
ได้เลยครับ
หรือว่าอยากจะให้เรานำเสนอเป็นเมนูอะไรก็เขียนกันเข้ามาได้เลยนะครับ
ครับ ครับ
แล้วเราก็จะนำมาเสนอในรายการเมนูซะดะของเรานะครับ
ครับ
แล้วมาถึงช่วงนี้เราก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ผู้สนับสนุนรายการที่ให้มีรายการเมนูซะดะรายการอาหารดีๆแบบนี้ สู่สายตาท่านผู้ชมนะครับ กับร้านอาหารบ้านปี้เหือนน้องเป็นร้านอาหารมุสลิมสไตล์ขันโตกนะครับ เสิร์ฟอาหารเป็นอาหารพื้นเมืองล้านนาอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ ใครที่ได้ขึ้นเหนือไปเที่ยวที่จังหวัดเชียงใหม่ หรือได้ผ่านไปแถวนั้นก็อย่าลืมแวะไปนะครับ สามารถโทรไปสอบถามเส้นทางนะครับ หรือสำรองจองที่นั่งกันได้นะครับ กับร้านอาหารบ้านปี้เหือนน้อง ร้านนี้ต้องบอกว่า ใหญ่โตอลังการแล้วก็
ครับ
นอกจากจะอิ่มอร่อยแล้วยังได้เพลิดเพลินกับการเยี่ยมชมสถานที่ร้านค้าของเขาอีกด้วยนะครับ
ใช่ครับครับและขอบคุณผงปรุงรสไก่ไทยเชฟนะครับผัดทอดหมักยำทำได้ทุกเมนูนะครับและที่สำคัญเขามีเครื่องหมายฮาลาลด้วยนะครับซื้อมาเป็นส่วนประกอบในเมนูอาหารได้อย่างสบายใจนะครับแล้วก็เขาก็ยังมีมะนาวผงด้วย
อืมครับ
นะครับอันนี้ทำจากมะนาว ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับแล้วก็ยังมีผงปรุงรสอื่นๆด้วยนะครับผงหมักเนื้อนุ่มนะครับไก่นิวออร์ลีนส์นะครับแล้วก็กระเทียมพริกไทยด้วยนะครับ
มีให้เลือกหาหลายรสชาติเลยนะครับก็สามารถซื้อติดครัวกันไว้ได้นะครับ
ครับ
กับผงปรุงรสไก่ไทยเชฟนะครับ
ครับ
แล้วก็มาถึงอีกข่าวนึงครับ ข่าวประชาสัมพันธ์งานดีๆที่มุสลิมเหล่านั้นไม่ควรพลาดนะครับ กับงานมหกรรมอาหารนานาชาติระดับโลกแห่งเอเชีย หรือว่างานไทเฟก สองพันสิบสาม นะครับ ซึ่งงานนี้เขาก็จะรวบรวมอุตสาหกรรมการทำอาหารเทคโนโลยีการทำอาหาร รวมไปถึงอาหารฮาลาล อาหารเพื่อสุขภาพก็มีตั้งแสดงอยู่ภายในงานนี้ด้วยนะครับ ท่านผู้ชมก็สามารถไป เที่ยวชมนะครับสามารถไปซื้อจับจ่ายใช้สอยในงานนี้ได้นะครับ
ครับ
งานเขาจะมีขึ้นวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก พฤษภาคมนี้นะครับ ที่ Impact เมืองทองธานี งานไทเฟก สองพันสิบสาม นี้จัดโดยกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ หอการค้าไทย แล้วก็โคโลนเมเซ่ครับ
ครับและขอบคุณทรัพย์เจริญกรีนแลนด์รีสอร์ทนะครับรีสอร์ทสีเขียวที่นี่กรุงเทพนะครับผู้สนับสนุนครัวสวยๆแบบนี้ครับ
ครับผมแล้วก็มาถึงอีกหนึ่งงานที่สำคัญอีกเช่นกันนะครับ
ครับ
เป็นที่งานที่หลาย ๆ ท่านกำลังกล่าวถึงกันอยู่ในตอนนี้
ครับ
นั่นก็คืองาน Bangkok Halal นะครับหรือว่ามหกรรมฮาลาลกรุงเทพนะครับ
ครับ
งานนี้เขาต้องบอกว่ายิ่งใหญ่อีกหนึ่งงานเลยนะครับ เพราะ
ครับ
จะมีบูธที่ออกมาร่วมแสดงสินค้านะครับ มีร่วมมาแสดงกิจกรรมกว่า
ใช่ครับ
ห้าร้อย บูธเลยนะครับเชฟ
ครับและที่สำคัญร้านที่มาร่วมเป็นร้านอาหารฮาลาลหมดเลย
ใช่ถูกต้องครับ
ครับ
สมชื่อเขาเลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญยิ่งไปกว่านั่นก็คือรายการเมนูสะดาของเราครับเชฟ
ใช่ครับ ครับ
ก็จะเป็นอีกหนึ่งบูธนะครับที่ได้เข้าไปร่วมกิจกรรมภายในงานนี้ด้วยนะครับ งานเขามีขึ้นวันที่เท่าไหร่นะครับเชฟ
ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด แล้วก็ยี่สิบแปดเมษายนนี้นะครับ
ครับสามวันสามคืนเต็มๆเลยนะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็ท่านผู้ชมนะครับก็สามารถแนะนำกิจกรรมนะครับที่อยากจะให้ทางรายการเมนูสะดาของเรานั้น
ครับ
มีกิจกรรมอะไรดีๆภายในงานนะครับก็เขียนเข้ามาพูดคุยกันได้ที่แฟนเพจเมนูสะดานะครับหรือถ้าเจอผมหรือเชฟอารีฟข้างนอกก็สามารถบอกกล่าวกันเข้ามาได้นะครับ
ใช่ครับ ครับ ครับ ครับ
ทุกความคิดเห็นเรายินดีตอบรับนะครับ เอาละครับ มาถึงช่วงนี้ก็ช่วงท้ายของรายการจริงๆแล้วนะครับ รายการเราก็หมดเวลาลงแล้วนะครับ
ครับ
พบกับเราได้เป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ครับกับรายการอาหารดีๆแบบนี้นะครับ
ครับ
รายการเมนูสะดาเวลากี่โมงครับเชฟ
สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกานะครับ
ครับผมวันนี้เราสองคนก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ ตอนหน้าจะเป็นเมนูอะไรนั้นต้องติดตามนะครับวันนี้ต้องกล่าวคำว่าวะบิลลาฮิตอฟิกวะฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ครับ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
Just giving one, but you're telling everyone you meet.
Just giving one.
You always talking about it.
Just giving one.
I guess doing good thing it's a habit.
Just giving one.
Everybody has known what you did, just giving one. But you telling everyone you meet, just giving one. You always talking about it, just giving one. I guess doing good thing is their habit, just giving one. Everybody has known what you did, just giving one. But you telling everyone you meet, just giving one. You always talking about it, just giving one. I guess doing good thing is their habit, just giving one. Everybody has known what you did.